อืม ปู อืม ทิชชู่ ส้มตำยามบ่าย
เอามาให้หนูด้วย
อร่อยจริงๆ
ชูหมดเลย มาให้หนูด้วย
อืม แซ่บบักคัก
ใช่บักคักใช่บักยายใช่อะไร
อืม ฉีกทำไมลูก
เอาอันเดียว
ปลาร้าต่อน อืม แซ่บ
แซ่บอีหลี
อืม แซ่บบักคัก อืม
ใช่ปะคะ อยากเอาเส้นอะ
เอาแม่เอาให้
ไปเอาเส้นมาให้เติมเส้นให้หนูมาก่อนเลย
ได้จ้ะ อันนี้ เดี๋ยวไปเอาเส้นให้ลูกสาวก่อนนะคะ ไม่เอาเส้นก่อน
อืมอร่อยมาก
ขนมจีน
แม่ปูแม่นี่นะปูเยอะเลย
โอ้ไม่เอาออกให้ อ่ะ เติมขนมจีนให้นางก่อน ชุบ อ่ะ พอไหมคะ พอไหมลูก เอากินดีๆสิ แม่ทำอะไร
มีปูอยู่เยอะมากเลย
ไม่มีหรอก อืม นี่เอานี้แทน แม่ทำให้มา แม่ตักให้ ตื่นมาก็ได้กินส้มตำเลยเหรอคะ อ่ะ ตักได้เลยจ้ะ ทีนี้ แซ่บ อะไรเนี่ย
สักครู่
เอาอะไรเนี่ย อืม เติมเส้น เอานี่ อ่ะ ตอบ ใช้มือแบบเขาไม่ถนัด เนี่ยเขาใช้จับอย่างเงี้ย เวลาในคลิปอะเวลาดูเขา ไม่รู้เขาพันยังไง เนี่ยมันยาวอย่างเงี้ยมัน อืม ไม่ถนัด กามปู อืม
เอายายทำ
เพื่ออันดานี่ก็อือหือตะแหละอืม อืม
เอายายทับ
เถียง ไม่รู้ จำไม่ได้ จำไม่ได้ เรือเครื่อง อืม อืมคุยใหญ่เลยค่ะ มีคนคุยแล้วหนึ่งอัตรา อ๋อ แซ่บๆเด้อแซ่บๆกินดีๆลูก
กินยังไม่ทันเอาเข้าปากเลย
เอาช้อนไหมล่ะ มีคนแย่งกินอร่อยอร่อย ฮะ
ถ้าไม่มีคนแย่งกินก็ไม่อร่อย
อืมใช่อันดาพูดถูก ไม่มีคนแย่งกินก็ไม่อร่อย
ถ้ามีคนอยากกินมันอร่อย
อืมใช่ไหม อันดาอร่อยไหมล่ะดูผมผมเผ้ายังยุ่งเหยิงเลย
แม่อันนั้น
หื
แม่อันนั้น
เริ่มเผ็ดละ ดาเริ่มจะเผ็ดแล้วค่ะแกะปูก่อน อืม ปูนี่มันมันนะ
ไม่มีเม็ดจะเก็บมันทำไม
ข้างในมันมีก้าง ดาบอกไม่มีเม็ดปูที่ไหนมีเม็ดมันก็ไม่มีเม็ดมันมีก้างอะลูกแกะแม่แกะก้าง ไม่รู้ มาดูฮะ อืม ก้างปู
แม่จะกินมันทำไม
ก็มันอร่อยไงลูก มันอร่อยไงแม่ก็กินไง อืมกินไงไปเถียงกันไป
แม่มันมีที่ไหนมันมีที่ไหน
มันอร่อย อืม อืม
ชื่นใจ
ฟิน อืม ถ้าปูตามตลาดดูดไม่ได้จ้ะ ดูดไม่ไหวแล้วค่ะเค็ม อันนี้ดองเองมันไม่เค็ม อืม ของอร่อยก็เก็บไปกินเอง โอ้ยนัว เยี่ยมไหมคะ ยอด
แม่
อืม หืม
อันนะมันกินกัน
อืม เดี๋ยวแม่ไลฟ์สดก่อน